การเจรจาตกลงระหว่างยูฮอนกับราชเลขาไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอีก
ข้อตกลงเรื่องการไม่รุกรานต่อกันสำคัญที่สุด
หากโกคุรยอรบกับเหลียวตงและฮยอนโทขึ้นมา สัญญาบอกว่าห้ามนางนางช่วยเหลือโกคุรยอเด็ดขาดพะยะค่ะ
เราจะไม่ช่วยเหลือโกคุรยอนแน่นอน และไม่ช่วยเหลือเหลียวตงกับฮยอนโทด้วยเช่นกัน แผ่นดินฮั่นอยู่ไกล ส่วนโกคุรยอมีชายแดนติดกัน ความสัมพันธ์ระหว่างสองแคว้นต้องเป็นตามที่เสด็จพ่อตรัสไม่ให้ห่างแต่ไม่ใกล้ชิดเกิน
ถ้าฮ่องเต้รับสั่งให้ท่านคุกเข่าก้มกราบ ท่านจะทำยังไง ฮะ นางนางไม่ได้มาในฐานะของประเทศราชนะ จะให้กราบได้ยังไง ต้องดูที่ฮ่องเต้นะ ว่าจะทรงทำยังไง
ข้าจะ ถวายการกราบคารวะฮ่องเต้
โอ้ องค์หญิง ไม่ได้นะพะยะค่ะท่านควรรักษาศักดิ์ศรีของนางนาง
ไม่ว่าเป็นการคุกเข่าหรือว่าจะเป็นการกราบ นั่นเป็นการทำเพื่อประโยชน์ของนางนางเรา แค่โกคุรยอก็ทำให้เราเหนื่อยมากพอแล้ว เราไม่ควรจะเป็นศัตรูกับทางราชวงศ์ฮั่นอีก
ในข้อเรียกร้องได้กำหนดเอาไว้ว่าหากนางนางเกิดทำสงครามกับเหลียวตงขึ้นมาห้ามช่วยเหลือนางนาง พวกเขายอมรับข้อเสนอที่ทรงต้องการขอใช้เส้นทางทะเลรวมไปถึงเรื่องการขอยืมช่างต่อเรือแล้วสำหรับสิ่งแลกเปลี่ยนพวกเขาต้องการให้ส่งม้าธนูเขาสัตว์หน้าไม้อย่างละร้อยปีละสองครั้ง
อืม เป็นธรรมดา คงใช้ประโยชน์ฝ่ายเดียวไม่ได้หรอกนะ แต่ว่า นี่ไม่ใช่การส่งบรรณาการแต่เป็นการแลกเปลี่ยนข้อนี้ต้องระบุไว้ด้วยเข้าใจใช่ไหม
ถ้าหากว่าเขาให้คุกเข่ากราบจะทรงทำยังไง
ได้ยังไง เป็นถึงองค์ชายโกคุริยอใจคุกเข่ากราบพวกนั้นน่ะเหมือนเป็นทาสได้ยังไงกัน
เรื่องนี้ฝ่าบาทเคยรับสั่งกับกระหม่อมเอาไว้ ได้ตรัสว่าชาวโกคุรยอไม่ใช่ขุนนางของฮั่นห้ามพระองค์ไปคุกเข่าก้มกราบเป็นอันขาดพะยะค่ะ
ข้ารู้แล้ว ข้าก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันแหละนะ องค์หญิงดังๆ
มาเหมือนกันเหรอ
องค์รัชทายาทสวมฉลองพระองค์ไปทางการแล้วทรงงามเหมือนกับ จันทร์วันเพ็ญตกลงมากลางวังหลวงเลยนะพี่เจ้าค่ะ
ขอบคุณมาก เจ้า
ขอถวายพระพร องค์หญิงนางนาง
เจ้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ดูท่าทางไม่เหมือนมาเพื่อการแสดงนี่
เออข้ารับนางเป็นองครักษ์
อย่างนั้นเหรอ จะลุกขึ้นเถอะ ข้าไม่มีเหตุผลจะรับการทำความเคารพจากโกคูรยอ
กราบทูลองค์หญิง หม่อมฉันคือบุกกูเพคะ
ไหนบอกว่า บุกูแต่งไปเป็นภรรยาน้อยเศรษฐีไง
หม่อมฉันไม่ได้เป็น ภรรยาน้อยของใคร
ถ้าอย่างนั้น ทำไมเจ้าต้องโกหกข้า
ถึงไม่สะดวกที่จะบอกสาเหตุ แต่หม่อมฉันก็อยาก มาขอประทานอภัย
ช่างเถอะ ถึงยังไงข้าก็จะไม่พบเจ้าอีก ไม่ว่าเพราะอะไร เจ้ามาโกหกข้า ถือว่าใช้ไม่ได้เลย
ขออภัยเพคะ
ขอเชิญราชทูตจากดังนังและโกคุรยอเข้าเฝ้าได้
ไปพร้อมกันเหรอขอรับ
พวกท่านเป็นมิตรประเทศกัน เข้าเฝ้าพร้อมกันก็ไม่เห็นจะเป็นไรนี่ฮะ <laughs> กราบทูลฝ่าบาท โปรดรับการถวายความเคารพจากรัชทายาทแห่งแคว้นดังๆและองค์ชายโฮดงแห่งโกคุรยอพะยะค่ะ ถวายการเคารพ
กราบทูลฝ่าบาท องค์หญิงรัชทายาทแห่งนางนาง ได้รับราชโองการจากพระเจ้าชอยรีมาถวายพระพรเพคะ
อืมช่างงามจริงๆไม่เคยเจอทูตคนไหนที่งามเช่นองค์หญิงมาก่อนเลย
ขอพระทัยเพคะ
องค์ชายโฮดงโกคุรยอขอถวายพระพรทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
อ๋ออืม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  อืม เออเชิญองค์หญิงเสด็จขึ้นที่ประทับ องค์ชายกงคุรยอถวายความเคารพสามคุกเข่าเก้ากราบ
คิดจะหยามศักดิ์ศรีกันหรือไงเนี่ย ไม่ได้เด็ดขาด
อย่าได้ขัดรับสั่งของฝ่าบาทพะยะค่ะ
ขอเชิญองค์ชายถวายการเคารพได้
ข้าเป็นขุนนางโกคุรยอ คอยรับใช้องค์ชายโฮดง
องค์ชายโกคุรโยคิดจะขัดรับสั่งฮ่องเต้หรือไง รีบคุกเข่าถวายความเคารพ
ไปจากที่นี่ก็เถอะ
ฝ่าบาทต้องทรงกริ้วมากพะยะค่ะ
หากไม่ถวายความเคารพโกคุรโยก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ที่นี่ เชิญออกไปจากท้องพระโรงออกไปจากลั่วหยางซะ ลากตัวทูตจากโกคุรยอออกไป
โอ้ชาย
โฮดงแห่งโกคุรยอ ขอถวายพระพร องค์ฮ่องเต้พะยะค่ะ